สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมสาระน่ารู้เรื่องยานยนต์และเทคโนโลยีการทหารที่เราจะพามาเล่าสู่กันฟังแบบเข้าใจง่ายและเต็มไปด้วยข้อมูลน่าสนใจ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอาวุธที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในระบบอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศที่โด่งดังที่สุดในโลก ซึ่งถูกใช้งานอย่างแพร่หลายมายาวนานหลายสิบปี และยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ AIM-9 Sidewinder Air to Air Missile AIM-9 Sidewinder เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 1950 โดยสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของขีปนาวุธชนิดนี้คือระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดที่มีความแม่นยำสูง สามารถตรวจจับความร้อนจากไอพ่นของเครื่องบินศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มีโอกาสในการสอยเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการรบระยะประชิดหรือในระยะกลาง ความยาวของตัวขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว 12.7 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 85 กิโลกรัม หัวรบมีขนาดประมาณ 9-11 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อเครื่องบินรบของฝ่ายตรงข้าม ความเร็วของมันสามารถทำได้มากกว่าแมค 2.5 ซึ่งถือว่าเร็วกว่าความเร็วเสียงถึงกว่า 2 เท่าทำให้ศัตรูแทบจะไม่มีเวลาในการตอบสนองเมื่อถูกยิงใส่ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Sidewinder คือความทนทานและความยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถติดตั้งกับเครื่องบินรบหลายรุ่น เช่น F-16 F-18 F-15 รวมไปถึงเครื่องบินรบจากชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ทั่วโลกปัจจุบันขีปนาวุธชนิดนี้ถูกใช้โดยกองทัพกว่า 40 ประเทศ และมีการผลิตมากกว่า 200,000 ลูกถือว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกใช้งานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ในการทำงาน Sidewinder ใช้หัวนำวิถีอินฟราเรดที่สามารถล็อกเป้าหมายจากความร้อน โดยเฉพาะไอพ่นของเครื่องบินการล็อกเป้าหมายทำได้ง่ายเพียงแค่นักบินเล็งเป้าและระบบจะทำการตรวจจับความร้อนทันที หลังจากนั้นตัวขีปนาวุธจะมุ่งหน้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงจนกระทั่งชนหรือระเบิดใกล้เป้าหมาย เมื่อพูดถึงประวัติการใช้งานขีปนาวุธ AIM-9 เคยถูกนำไปใช้ในสงครามเวียดนาม สงครามตะวันออกกลางรวมถึงในยุคปัจจุบันที่ยังมีการใช้งานในปฏิบัติการต่างๆทั่วโลกขีปนาวุธรุ่นนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นอาวุธที่มีความน่าเชื่อถือสูง และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่น AIM-9B จนถึง AIM-9X ที่เป็นรุ่นล่าสุด รุ่น AIM-9X นั้นถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ เพราะมีการติดตั้งหัวนำวิถีอินฟราเรดที่มีความไวสูงขึ้น สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน อีกทั้งยังสามารถทำการเลี้ยวได้อย่างคล่องตัวด้วยระบบ Thrust Vectoring Control ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในมุมอับสายตาได้ หรือที่เรียกว่า Off Boresight Capability เมื่อพูดถึงราคาขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder มีราคาประมาณ 400,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ลูกหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 14-18 ล้านบาท ซึ่งราคานี้ขึ้นอยู่กับรุ่นและสเปคที่แต่ละประเทศสั่งซื้อ หากเป็นรุ่นล่าสุดอย่าง AIM-9X ราคาจะสูงขึ้นกว่ารุ่นดั้งเดิม เนื่องจากมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า แม้ว่าจะมีราคาที่สูงแต่หลายประเทศยังคงเลือกใช้ Sidewinder เพราะพิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือสูง ใช้งานง่ายดูแลรักษาไม่ยุ่งยากและสามารถใช้ร่วมกับเครื่องบินหลายรุ่นได้ ทำให้คุ้มค่ากับการลงทุนในด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ การที่ขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder ยังคงถูกผลิตและใช้งานต่อเนื่องมากว่า 70 ปีนับว่าเป็นข้อพิสูจน์ชัดเจนถึงประสิทธิภาพและความเหมาะสมในการรบยุคใหม่ ถึงแม้จะมีการพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆออกมามากมาย แต่ Sidewinder ก็ยังคงเป็นตัวเลือกหลักของหลายกองทัพทั่วโลก สรุปแล้ว AIM-9 Sidewinder Air to Air Missile คือขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก จุดเด่นอยู่ที่ความแม่นยำความเร็วความทนทานและราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะ จึงไม่แปลกที่เราจะเห็นมันติดตั้งอยู่บนเครื่องบินรบหลายรุ่นในปัจจุบัน เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ AIM-9 Sidewinder ขีปนาวุธระดับตำนานรุ่นนี้ ถ้ามีความคิดเห็นหรือมุมมองเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะนำมาเล่าให้ฟังอีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ